มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สหรัฐจี้กองทัพพม่า หยุดเดี๋ยวนี้ เรียกร้องปล่อยอองซานซูจี เคารพผลการเลือกตั้งค่ะ กระทรวงการต่างประเทศสหรัฐนะคะ ออกแถลงเรียกร้องผู้นำทหารพม่า ปล่อยตัวนางอองซานซูจี และแกนนำพรรครัฐบาลที่ถูกจับ ชี้ต้องเคารพเจตจำนงของประชาชน วันที่ 1 กุมภาพันธ์นะคะ จากกรณีกองทัพพม่านำโดยพลเอกอาวุโส มินอ่องหลาย ผบสส.ประกาศ สถานการณ์ฉุกเฉินจับกุมตัวนางอองซานซูจีที่ปรึกษาแห่งรัฐ แกนนำพรรคสันนิบาติแห่งชาติเพื่อประชาธิปไตยหรือว่าพรรค NLD อีกหลายรายนะคะ โดยกล่าวหาว่ามีการโกงการเลือกตั้งเมื่อเดือนพฤศจิกายน 2563 ซึ่งพรรค NLD ชนะถล่มทลาย สถานการณ์ดังกล่าวสร้างความกังวลเป็นอย่างยิ่ง ให้กับการประชาคมโลก หลายประเทศออกแถลงการประณามกองทัพพม่าค่ะ ล่าสุดนะคะ กระทรวงต่างประเทศสหรัฐออกแถลงการกรณีการจับกุมตัว ผู้นำพลเรือนของพม่าระบุว่าสหรัฐอเมริกาขอแสดงความกังวลอย่างยิ่งเกี่ยวกับการรายงานว่ากองทัพพม่าควบคุมตัวผู้นำรัฐบาลพลเรือน ที่รวมไปถึงนางอองซานซูจีที่ปรึกษาแห่งรัฐ สหรัฐอเมริกาขอเรียกร้องให้ผู้นำพม่า ปล่อยตัวเจ้าหน้าที่รัฐและก็ผู้นำประชาสังคมเคารพเจตจำนงของประชาชนชาวพม่า ที่แสดงออกในการเลือกตั้งที่เป็นประชาธิปไตย เมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายน สหรัฐอเมริกายืนเคียงข้างประชาชนของพม่าในความปรารถนาในประชาธิปไตยเสรีภาพสันติภาพ และการพัฒนาทหารต้องยุติการกระทำเหล่านี้ทันที นายเน็ตไพรซ์โฆษกกระทรวงต่างประเทศของสหรัฐนะคะ ทวีตข้อความแสดงความกังวล เกี่ยวกับสถานการณ์ดังกล่าวระบุว่า เราเรียกร้องให้ผู้นำทหารของเมียนมายุติการกระทำเพียงเท่านี้และปล่อยตัวเจ้าหน้าที่ของรัฐรวมไปถึงผู้นำภาคประชาสังคมทั้งหมด รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งโดยพลเมืองของประเทศตามระบอบประชาธิปไตย สะท้อนถึงเจตนารมณ์ของประชาชนค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ